นี้วัน
ก็ระวังนะครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสี่ ช่างสมพงษ์ ก็ได้มา ย้าย โครง หลังคาเหล็ก เข้าไปเพื่อจะทำการติดตั้ง ศาลาโรงรวมเนกประสงค์ของวัดหนองฟาน ตอนนี้ใช้แมคโคร กำลังใช้แมคโครลาก จูงไป ดึงไป อ่าอ่าอ่า
ไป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 ได้อยู่
ไปได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไปอีกเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกได้แล้วได้อยู่ดอกได้ดอกพืช ติดเล็กติดเล็กไหมติดเล็กไหมเล็กคอ
ถอยไปหน่อยถอยไปโน่นหน่อย
เออได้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 เออเออเออ
ไปไปไป